ทุกข์แน่นอน แค่มองเห็นเด็กทารก แค่มองเห็นลูกคนอื่น มันจะตีย้อนเข้ามาเลย หากมันจะผุดขึ้นมา แค่มองเห็นอะไรที่มันสามารถดึงสัญญาณนั้นขึ้นมาได้ กระตุ้นสัญญาณนั้นให้ทำงานได้ ทุกข์แน่นอน วิธีจะพ้นออกจากกรรมนี้ได้ ก็ต้องเอาความดีเข้าหนุนใจ ทำความดีเข้าหนุนใจเท่านั้น ยอมรับด้วยความไม่รู้ของเรา เมื่อก่อนเรายังเด็กเรายังไม่รู้ ด้วยความหลง ด้วยหัวใจที่ไม่มีธรรมะ ไม่มีที่พึ่ง ด้วยความหลงเป็นอย่างนั้น เอาละ เราผิดพลาดไปแล้วเราก็ยอมรับ มันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน เราจะยอมใช้กรรมนั้น ในเมื่อกรรมชั่วมันก็สร้างขึ้นมาเป็นผลได้ ถ้าอย่างนั้นกรรมดีมันก็สร้างขึ้นมาได้เหมือนกันแหละ ก็ต้องทำความดีเข้าหนุนจิตหนุนใจ ฝึก ทาน รักษาศีล ทำจิตให้สงบ เอาสามสิ่งนี้เป็นที่พึ่งอาศัย เห็นไหมว่าทานเป็นกรรม ศีลเป็นกรรม ภาวนาเป็นกรรม เอาสามสิ่งนี้เป็นที่พึ่งอาศัยของจิตของใจ เมื่อใจมีธรรมะ อุปาทานที่เคยยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ก็จะถูกปลดออกไปได้ การยอมรับเท่านั้นแหละ ถึงจะปล่อยวางได้ การปกปิดไม่ใช่การปล่อยวาง แต่การเปิดเผยและยอมรับความจริงเท่านั้น ถึงจะเป็นการปล่อยวาง และมีสติสำรวมระวังไม่ทำอีก